พ่อพามาซื้อ ลูกโป่งนี่ สวัสดียามเย็นครับ โอ้ เอ๊เดี๋ยวพาตาต้ามาซื้อลูกโป่งหน่อย ไป
หนูไม่อยาก
ไปซื้อลูกโป่งเฮ้
หนูหนูไม่อยากชื่อลูก
เฮ้ยตัวหนอนตัวหนอนเห็นไหมนั่นน่ะ เห็นตัวหนอนไหม
ไม่หนูจะเล่นสไลเดอร์
เดี๋ยวพ่อพากลับมาเล่นเนาะ
ไม่หนูจะเล่นสไลเดอร์ก่อ
ไป มา
น
เนี่ยสวัสดีครับ
สวัสดีครับ
ทำไมขับรถรอมาแล้ว
โอ้ไอเซม ขายได้กี่บาทวันเนี้ย ฮะ
เพิ่งขายได้ เจ้าเรกได้สามสิบบาทแล้ว
พ่อหนูอยากเล่นสไล พ่อพาไปเล่นสไลเดอร์หน่อย
เล่นสไลเดอร์ นี่ไปซื้อลูกโป่งก่อนปะ
ไม่หนูไม่อยากชี้ลูกโป่ง
มา
ไม่อยากชี้ลูก
สวัสดีครับ โอ้ เพิ่งมาขายป่ะพี่
ครับวันนี้วันแรกครับเป็น
เพิ่งมาบ่ เพิ่งมาบ่
แกมา วันที่สองแล้วเมื่อวานขายไม่ได้ฝนตก
พาไปเล่นส
บ่
ใช่
ไลเดอร์หน่อย
เดี๋ยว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  นี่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  มาดูลูกโป่งตัวหนอนนี่
โป่ง
โอเคโอเคเดี๋ยวเดี๋ยวพ่อพาไปไป ไป
ไปไหนไปสไลเดอร์
พาอยากเล่นสไลเดอร์ดูดูดูผลัก
ไปสไลเดอร์
ดูผลัก
อยากเล่นสไลเดอร์ พาไปหน่อย
โอเคโอเคไปเดี๋ยวโทรหาแม่ก่อนแป๊บหนึ่งให้แม่เอากับข้าวไปส่งพี่เหลาก่อน รอพ่อแป๊บหนึ่งนะรอตรงนี้ก่อนเดี๋ยวพาไปเล่น เดี๋ยวพอมา โอ้ อันนี้ได้อะไรมาขายนี่
อันอันนี้
เนี่ย
มีเหลือแต่แค่นั้นแหละครับเหลือเลเซอร์กับ
โอ้
เออตัววาด
โอ้มีเลเซอร์ด้วยเอาไหมเหลาไหม เอาไหม เนี่ยเลเซอร์เอาไหม ไหนไหน
แล้วมันมีปืนไหม
โอ้ยมันส่องนู่นมันส่องไปนู่นเลย
เป็นเลเซอร์เป็นไฟสีแดง
มันเป็นไฟสีแดงมันส่องได้ไกลมากเลย
เหลือแค่นั้น
มันส่องมันส่องฮะส่องเอาไปส่องแมวเนาะ เนาะ ให้ลุงใส่ให้ดูไหม ให้ลุงใส่ให้ดูอ่ะ
ไหนดูสีไหนเอาสีไหน
อ่าเอาสีไหนลูกเอาสีไหน
เนี่ยมีสามสี
เอาสีไหนเลือกเอาเลย
เอาส
เอาสีอะไรชี้เอาไปชี้เอา
ี สีแดง
อ่ะสีนี้นะ
อ่า
แป๊บนึง ติดหรือเปล่าเนาะไม่ได้ใช้ตั้งนานแล้วเนี่ย
อย่าบอกนะว่าเก็บไว้นานแล้ว
ก็นานอยู่
มันหมดอายุแล้วพี่ โอ้ยตายตายตาย
ดูก่อนเนาะ
อายุแล้วมั้งเนี่ย
น่าจะใช่นะครับเพราะว่านาน
เออเอาเอาลองดูเอา
ลองดูว่าติดหรือเปล่าเนาะ
โอ้ยนึก นึกว่าซื้อมาใหม่ๆ
ไม่ใหม่ครับอันนี้ยังไม่ได้ลงทุนใหม่ครับ
โอ
นี่ก็เห้ลือสามอันสุดท้าย
แล้วจะไปขายตรงไหนนี่เดินขายบ่
ก็จะเดินขายเล่น
โอ้กลางวันไม่ได้ขายเลย
กลางวันก็จะปิดหมดครับเพราะว่า
โอ้
ก็มีแต่ตอนเย็น
โอ้ นี่ครับ
มีหลายหัว
อยู่หน้าอำเภอบ้านกรวดครับ อันนี้มาจอดนี่เสียค่าจอดไหม
ไม่เสียเขาไม่เอาเลย
ไม่เสียวอ่ะ
ที่จอดก็สบาย
ไหนดูสิจะติดหรือไม่ติดครับ
โอ้สนิมขึ้นครับ
สวัสดีครับ เอ้า ช่างอาร์ต ช่างอาร์ตช่างอาร์ต ช่างที่ไปทำบ้านให้น้องอะไรนะ น้องข้าวหอมเหรอ
อ๋อข้าวหอม
เออน้องต้นหอมเนี่ยช่างคนนี้แหละที่ไปสร้างบ้านให้น้องต้นหอม เออเราไม่ได้ไปดูบ้านน้องต้นหอมเลยเนาะ ว่ามีใครอยู่ไหม
โดนความชื้นไม่ได้หรอกครับ
ติดไหม
โดนความชื้นแบตเสียครับ
เสียป่ะ
แบตเสียโดนความชื้น
โอ้ไอ้ลองดูลองใส่ดู
ลองใส่ดูนะ
มันติดไหม
มันโดนความชื้นนะครับมันไม่น่าจะ
โดนความชื้น
ครับ
พ่อ หนูอยากหนูเล่นสไลเดอร์ก่อนหนูไม่
มาดูครับ มาลุ้นกันว่าจะติดไหม
อ่าเดี๋ยวเราก่อนครับ
อยาก หนูไม่อยากเอา
โดนความชื้นแบตขึ้นขึ้นอันนี้นะครับ
ขึ้นราเลยเหรอ
พ่อแล้วจะ
เดี๋ยวลองดูว่าจะเหลือไฟไหม
เอาทำไม
เดี๋ยวก็ดูก่อนว่ามันติดไหมเนี่ยไฟน่ะ อันนี้จะไปเล่นสไลเดอร์อย่างเดียวเลยครับ
แป๊บนึงครับเขา
ไม่สนใจลูกโป่งตัวหนอนพี่วงเลย
เขาอยู่ตั้งนานเขายังไม่ปิดง่ายหรอกครับ
<laughs>
เล่นเล่นได้หลายทุ่มครับ
เออ
ผมรู้สึกว่า รากินแบตหมด
ติดไหมพี่
เดี๋ยวดูก่อนนะครับ เพราะว่ามันโดนความชื้นเนาะมันนานนะ
โอ
นี่ที่เหลืออยู่ครับก็เลยนานอยู่
้ เอาลองดูลองดู
ลองดูติดไหม
วันนี้จะได้ค่ากับข้าวไหมวันเนี้ย
ได้ค่ากับข้าวไหมแต่ก็ยังดีได้แกะดูเนาะ
ขายได้ไปกี่อันแล้ว
ขายได้สองตัวเอง
ลูกโป่งอะ
ครับ
ตัวละกี่บาทพี่
ขายตัวสิบห้าบาทครับ
สิบห้าบาท
อ้อยังติดอยู่ครับ
ไหนเออ
นี่
นี่ นะเห็นไหม
ได้อยู่
ติดดิเลย
ยังติดอยู่นะ
นี่นี่ นี่นี่
อันนี้เลือกฐานที่มันใช้ได้ให้อ่า
ส่องดูดิ
อันนี้หัวนะถ้าอยากให้มันใหญ่นะก็เปลี่ยนหัว
นี่ไง
กดมีปุ่มเออ
นี่ไงนี่ไง
แต่ว่าไม่มีฐาน
ส่องไปนู่นเห็นไหมนู่นนู่นหลังรถเห็นไหม นู่นนู่นรถพ่อนู่น นู่น
อ่านี่เปลี่ยนเปลี่ยนหัวได้นะอ่าเปลี่ยนหัว
เห็นปะ เอา
เวียนหัว
แถมหัวครับ
อ้าวแสบตา
นู่นส่องไปรถพ่อส่องไปรถพ่อนั่นน่ะ ส่องรถกระบะเออเห็นปะเห็นปะ
เออ
เห็นไหม เห็นไหม นี่ส่องไปรถพ่อน่ะ
หนูไม่อยากชอบไปรถพ่อ
นั่น เออ กี่บาทพี่
ก็
กี่บาท
เอา สิบบาทก็พอเนาะ
สิบบาท
ครับ
โอ้
เอาเพราะว่าเอาทุนคืน
เอาทุน
<laughs>
โอ้ อันละสิบบาทเอา
ครับเอาสิบบาทก็พอก็เอาทุน
อุดหนุนอุดหนุนแกหน่อย
ครับ
ผู้ใหญ่ใจดี ลูกค้าคนที่สอง
<laughs>
อ่าพี่
ครับขอบคุณครับ
เออมัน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  เฮงเฮงมันมัน
โอ้วันนี้ได้กี่บาทแล้วพี่
ได้สี่สิบแล้วครับ
สี่สิบแล้ว
ได้สี่สิบบาทโอ้ สุดจัดเลย
แจ๋วแจ๋ว
นี่มีอะไรบ้างในกระเป๋านี่
ไม่มีแล้วครับหมดแล้ว
หมดแล้ว
ก็ยังไม่ได้ลงใหม่ก็ลงเท่านี้ครับที่มันค้างอยู่ก็จะทำให้ขายครับ ก็
แล้วแล้วไอ้ข้างบนนั้นกี่บาทลูกโป่งอ่ะ
สิบห้าบาทครับ
สิบ
ข้างบน
ไม่ข้างบนอ่ะ
อันนี้สิบบาทนี่สิบห้า
อ๋ออันนั้นสิบบาท ตัวหนอนสิบห้า พอดีพาตาต้ามาตัดผมครับก็เลยแวะมา นี่ไง
ลูกค้ามาแล้ว
เอาไหมครับลูกโป่งหนอนครับสิบห้าบาทสิบห้าบาทครับ สิบห้าบาทสิบห้าบาท สิบห้าบาทครับ อุดหนุนแน่อุดหนุนแน่
ครับให้สิบห้า
นี่เรา นี่เรามาคนเดียวดิ นี่นี่นี่รถเรานี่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  ซาเล้งนี่
เอาตัวนี้ อ่าเอาเลยครับ
เออ เอาสองไม้เลย
เลือกเอาครับ
แจ๋วเลยครับ
ของเพิ่นมี
เอาเลือกเอาเลยเลือกเอาเลย
อ่าที่
เอาตัวไหน
ไหนตัวนี้เนาะเอาที่ไม่ที่ไม่ปีกเนาะ
โอ้หมานเลยหมานเลย สองไม้เลยอะ
เอาตัวไหนตัวนี้ป่ะ เอาตัวนี้เนาะ
พ่อพาไปเล่นสไลเดอร์
ครับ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 เดี๋ยวแป๊บเดียว อันนี้ไม่สนใจลูกโป่งเลยตาต้า อยากเล่นสไลเดอร์อย่างเดียว
พ่อลงไม่
โอ้
หนูอยาก
ไอ้กลมๆสิบบาทตัวหนอนสิบห้า
สองอันที่ห้า
เป็น
อันนั้นสิบบาทอันนี้สิบห้า
เป็นเป็นยี่สิบห้า
ยังไม่ได้เลย
โอ้สามอันเลย ได้สามอันเลยแบบนี้เอา อันนี้ก็มีคนผลักตูดครับ มีคนผลักหลังไปเล่นสไลด์ <laughs>
ครับขอบคุณครับ ยกขึ้นสูงๆนี่แตก สองตัว
โอ้แจ๋วเลยครับ
ไอ้กี่บาทแล้วพี่วันเนี้ย
เดี๋ยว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 
ไม่ให้ถ่าย
เออไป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  เล่นอะไรเล่นอะไร
เล่นสไลเดอร์
สไลเดอร์โอเค เดี๋ยวพาไปเล่นสไลเดอร์ ได้กี่บาทแล้ว มีตังค์ทอนไหม <laughs> โอ้หมานเลยวะ
บาทเลยเนาะเนี่ย
พอแล้ว พ่อพอแล้ว
เดี๋ยว <laughs> ไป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 โอเคโอเค ไป เดี๋ยวพาตาต้าไปเล่นสไลเดอร์ก่อนครับ
พ่อต้องรออยู่ตรง
เป็นไงครับภาพสวยดีไหม Samsung เอ เจ็ดสาม ห้า จี ครับมานี่มานี่มานี่ Galaxy ครับมานี่มานี่มาทางนี้ เจอกันใหม่คลิปหน้าครับผม สวัสดีครับสวัสดีครับผม